สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ น้องพันล้านนะคะ กับน้องพลอยทองนะคะ มาหาแม่ดอกรักอีกแล้วนะคะ นี่ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ดูโอ้ย น้องพลอยทองกลัวคุณแม่ดอกรักนะคะ จับมือกันก่อนนะคะ จับมือกันก่อน อุ้ยกลัว แต่น้องพันล้านไม่กลัวนะคะ น้องพันล้านไม่กลัวเลยค่ะดูเข้าไปหาแม่ดอกรักเลยนะคะนี่ เดินไปไหนมานี่ลูก อ๋อ เขาเห็นเพื่อนมาละมั้งเขาคิดถึงนะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาดู น้องพันล้านน้องพลอยทองแล้วก็แม่ดอกรักนะคะ ได้มา เล่นอยู่ที่บ้านแม่ดอกรักนะคะนี่
ยังกระดูกก็นี่แหละใกล้
เอาน้องพลอยทองทำไมไม่มีญาติลูก เขาขโมยไปหมด <laughs> เอามาให้น้องพลอยทองนู่นในรถ แม่ดอกรักขโมยไปหมดเลย <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มี เพื่อนบ้านนะคะ มาเล่นด้วยนะคะ คือน้องพันล้านและน้องพลอยทองนะคะ
หวงซื่อๆเนาะ พันล้านเนาะ
พันล้านบ่ทันพันล้านเนาะพันล้านดึงเอาหมดเลยแล้ว
โอ้ใหญ่กว่ากันแฮะ
วันนี้ก็พากันเดินออกกำลังกายนะคะ
ไหลสดติ
ปล่อยน้องเลย กินเลย
มาไปมาเว้ย
ชอบตรงไหนก็กินไปเลยลูก ช่วงนี้แม่ดอกรักจะหวงกินบ้างนะคะเนี่ย หิว หันหลังให้เด็กๆเลย
โอ้ยมาเว้ย มาดูมา ไปมา มา มาเร็ว
ทั้งกินแล้วก็ทั้งจับน้องนะคะ ดู มาเลยก็ ถูนะคะ ให้ความรักแม่ดอกรักเลยนะคะ ดูนอนเล่นเลยนะคะ เขาสนิทเหมือนว่าเป็นแม่ของเขาเองเลยนะเนี่ย น้องพันล้านนะคะ สนิทกับแม่ดอกรักมากเลยนะคะ น้องพลอยทองไม่กล้าเข้ามากลัว
หวง
<laughs> หวง ช้างทุกเชือกนะคะ จะหวงอาหารทุกเชือกเลยนะคะ ไม่ให้ กินนะคะนี่ แต่ว่ารักแต่ว่าหวงอาหารนะ แต่ละเชือกนะคะ ทุกเชือกเลยช้างนะ เขาจะตุนไว้เลยแม่ดอกรักกลัวน้องพันล้านแย่งอะ แบ่งให้ลูกหน่อยดิแม่ดอกรักทำไมหวงกินคนเดียวลูก ฮะกลัวไม่อิ่มเหรอ
อยากกินแล้วพันล้านบ่เคยได้กินกับเขา
ฮะ กลัวไม่อิ่มเหรอลูก อูไปแย่งน้องพันล้านอีกแล้ว หญ้าอยู่ในรถก็เยอะอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เป็นหญ้าของคุณแม่รัตดาวันนะคะได้ส่งมาให้แม่ดอกรักเมื่อวานนะคะเนี่ย มาจาก เป็นหญ้าใบข้าวนะ ของช่องน้องวันชัย ได้ส่งมานะคะเนี่ย พลอยทองกลัวแม่ดอกรัก
ไปเฮา ย่านเนี่ยปล่อยมันย่าน
กำลังกิน หญ้าอยู่ <laughs> โอ้ยหนุ่มน้อยทำไมใจขี้กระติ๋วจัง กลัวแม่ดอกรัก มาลูกมามามา น้องพันล้านน้องพันล้านจ๋าไม่ไปกับเขาหรือคะ โอ้เขาห่วงนะเนี่ยห่วงไม่ให้เอาน้องพันล้านไปเลย ตายเลย
มานี่มา
ไปร้านกลับบ้านไหมลูก
มา
ไป ไปลูกไป
เอามาให้เลย
น้องพันล้านไม่อยากไปนะคะอยากจะอยู่กับแม่ดอกรักอ่ะ วันนี้คุณแม่ก็ได้ส่งนะคะน้องพันล้านให้ข้อความ ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับผม
จ้า มาเล่นกับแม่ดอกรักบ่อยๆนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วสองหนุ่มสองหนึ่งหนึ่งหนุ่ม หนึ่งสาวนะคะไปแล้วนู่นค่ะ น้องพลอยทองนะคะ เป็นเด็กที่ขี้กลัวนะคะไม่กล้าเข้าใกล้แม่ดอกรักนะ นี่เห็นเด็กๆไปก็มองนะคะมองตามเลยนะคะนี่ อยากไปด้วย แม่ดอกรักอยากไปด้วย อยากไปเล่นกับเด็กๆนะคะนี่ เห็นน้องๆมาน้องก็ดีใจนะคะแม่ดอกรักนะคะ เนี่ยดูนะคะเนี่ยยื้อจะไปนะยื้อจะไปกับเด็กๆแล้วนะคะเนี่ย เห็นเด็กเดินไปก็อยากไปด้วยนะคะ โกรธให้คุณแม่แล้วทำไมไม่เอาแม่ดอกรักไปด้วยโกรธแล้วนะคะเนี่ย โมโหแล้ว เขากลับบ้านค่ะเขากลับบ้านนะคะ กลับไปหาน้องพลอยน้องทองสุกนะคะน้องทองสุกเรียกหาค่ะเรียกหา น้องพลอยทองแล้วก็น้องพันล้านนะคะอยู่ที่บ้านไม่ได้เอาน้องทองสุกมาด้วยนะคะนี่ ดูแม่ดอกรักยื้อจะไปหาเด็กๆนะคะนี่ โอ้ยคงคิดถึงนะคะคิดถึงเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเอาคุณแม่เอาหญ้า ล่อแม่ดอกรักก่อนนะคะ ให้เขานิ่งก่อน เขาจะไปกับน้องพันล้านแล้วก็น้องพลอยทอง ได้กินก็ใจเย็นแล้วนะคะ ได้กินก็ใจเย็นแล้ว ไม่ดิ้นแล้วนะคะ แต่ว่า น้องก็มองหานะคะ มองหาเด็กๆที่เดินไปถึงไหนแล้วเนี่ย น้องก็เคยมีลูกนะคะ เคย อยู่กับลูก ทีนี้เด็กๆก็ได้จากไปนะคะ มีเด็กเข้ามาเล่นด้วยก็ดีใจนะคะนี่คิดถึงน้องทองคูณคิดถึงน้องชบาแก้วนะคะ คุณแม่สุดที่รักนะคะ คุณแม่ดอกรักของเราคือแม่เหมยนะคะเนี่ย ในใจน้องก็ยังคิดถึงเด็กๆอยู่นะคะเนี่ย ไม่เคยลืมเลยนะคะ ความผูกพันความเป็นแม่นะคะ เห็นเด็กเชือกเด็ก เล็กๆเข้ามาหาแม่ดอกรัก สนุกหน้าตาสดชื่นเลยนะคะ ได้อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆนะคะเนี่ย ก็ คุณแม่ก็รอรุ้นนะคะ ภาวนานะคะ รอวันเดือนปีนะคะ ที่แม่ดอกรักจะคลอดนะคะ ตัวน้อยๆนะคะ มาเป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักอีกครั้งนะคะนี่เหลืออีกไม่กี่เดือนนะคะ3 เดือนกว่าๆนะคะ แม่ดอกรักก็คงจะ ไม่เหงาแล้วนะคะ คงจะหายเหงานะคะ ได้มี ตัวเล็กๆนะคะ มาอยู่ใกล้ มาอยู่เคียง กายนะคะนี่ เมื่อตะกี้น้องก็กินหญ้านิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนน้องทั้งสองเชือกมาเล่นด้วยนะ น้องเดินกลับไปนะแม่ดอกรักดูอาการนะคะ อยากไปกับเด็กๆ ดิ้นใหญ่เลยนะคะนี่ วันนี้อากาศตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น เวลาจะค่ำแล้วนะคะเนี่ย จะค่ำแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้นะคะนี่ เย็นสบายเลย ดูแม่ดอกรัก ซึมเลยนะคะ ไม่กินหญ้าเลยนะคะ รอวันเวลานะคะ ความ รักความผูกพันนะคะ แม่ดอกรักของเรานะคะนี่ น้องก็ตั้ง ตารอนะคะ รอ ตัวน้อยๆนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ แม่ดอกรักอีกครั้งนะคะ น้องจะได้ หายเหงาเนาะหายเหงาและสดชื่นนะคะ เหมือนกับ ดูนะคะ โมโหแล้ว ดูสายตาน้องก็รู้แล้วนะคะเนี่ยสายตาแม่ดอกรักนะคะ น้องเป็นคนเงียบๆนะคะ เงียบๆแต่ว่า บางทีเวลาโมโหก็ตาจะเปิดกว้างเลยนะคะเนี่ย เอาละเอาละคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ ติดตามช่องติดตามคลิปต่อไปนะคะ ของแม่ดอกรักนะคะ สวัสดีค่ะ